พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในอดีต ตำบลชุมแพและพื้นที่ใกล้เคียง ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และน้ำท่วมในฤดูฝน วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรบริเวณที่สร้างเขื่อนทดน้ำตามคำฎีกาของราษฎรชาวชุมแพ เพื่อขอพระราชทานสร้างเขื่อนถาวรแทนฝายเดิมที่ชำรุด พระองค์ได้มีพระราชดำรัสให้กรมชลประทานเร่งดำเนินการก่อสร้างโดยด่วน
ท่านได้มีพระราชดำริให้กรมชลประทานเข้าพิจารณาและแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วน และดำเนินการก่อสร้างซึ่งประกอบไปด้วยเขื่อนทดน้ำขนาด หกคูณหกจุดห้า เมตรจำนวน สี่ ช่อง พร้อมด้วยระบบส่งน้ำฝั่งซ้ายและฝั่งขวารวมความยาว สามสิบเจ็ด กิโลเมตร พื้นที่ชลประทาน สองหมื่น ไร่ และเข้าดำเนินการก่อสร้างเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วเสร็จเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีข้าวปลาอาหารกินอุดมสมบูรณ์ มีเงินมีทองใช้จากการขายข้าว ขายสิ่งที่ทำจากการเกษตร ไม่พูดเป็นต้นว่าขายอ้อยก็ได้เงินมากเยอะ ขายข้าวก็ได้เหลือใช้เหลือกิน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตลอดทั้งตัวผม สำนึกในบุญคุณของพระองค์ท่าน เป็นอย่างมาก เหลือล้นพ้นเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเลยครับผม
ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จเยี่ยมราษฎรณชุมชนใหม่ บ้านคลองเจริญ ที่อพยพมาจากบ้านดงสะคร่าน อำเภอภูผาม่าน เพื่อจัดที่ทำกินให้ราษฎรผู้ยากไร้ พระองค์ทรงมีพระราชสวนีให้จัดตั้งโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านโศกส้มกก เพื่อธำรงรักษาหัตถกรรมไทยไม่ให้สูญหายไป
ตัวแม่เองน่ะภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้เป็นสมาชิกของโครงการหนึ่งในร้อยหนึ่งในล้านหายากนะคะคำว่าที่เป็นสมาชิกถือว่าบุญหลายค่ะ โดยเฉพาะแม่นี่ภาคภูมิใจมาก แล้วก็สมาชิกของพวกเฮานี่ จงรักภักดีเมื่อทุกคนค่ะ และจะดำเนินการสานต่อที่ท่าน ได้ ให้งาน ให้โครงสร้างในชีวิตมาถือว่าดีที่สุดของในชีวิตทุกคนค่ะกล้ารับประกันได้ว่า รักของงานของพระองค์ท่านแล้วก็สิสนองพระองค์ท่านไปตลอดจนชีวิตสิหาใหม่แล้วค่ะ
เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ดิฉันพร้อมกับคุณยายได้มีโอกาสเฝ้ารับเสด็จและท่านได้เดินมาหาคุณยายและก็ตรัสกับคุณยายว่าผ้าไหมสวยจัง ท่านก็ถามว่าใครเป็นคนทอให้คุณยายก็ตอบว่าลูกสาว เพราะหลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือน ก็มีเส้นไหมจากพระราชวังมาถึงคุณแม่ ดิฉันในนามครอบครัวและประสบนิกรชาวไทยมีความปลาบปลื้มและยินดีเป็นอย่างมาก
ประสบนิกรอำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงห่วงใยในความเป็นอยู่ของประสบนิกร โดยเฉพาะการส่งเสริมอาชีพ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีและยั่งยืน
ป่านี้ น้ำนี้ และผืนผ้านี้ ล้วนเกิดขึ้นจากน้ำพระราชหฤทัยของพระองค์ ในฐานะพสกนิกรจังหวัดขอนแก่น ขอน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้